สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาทักษะการเรียนรู้เรื่องอธิบายลักษณะของข้อมูลวิชาการตนเองและสังคมสิ่งแวดล้อม โดยเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างของข้อมูลทั้ง 3 ประการ วันนี้เรามาเรียนรู้ลักษณะของข้อมูลเพื่อการคิดเป็น คือการคิดตามแนวทางของปรัชญาคิดเป็นนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยข้อมูลอย่างน้อย 3 ประการ ได้แก่ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง ข้อมูลเกี่ยวกับสังคมสิ่งแวดล้อม และข้อมูลด้านวิชาการมาใช้ในการประกอบการคิด พิจารณาการตัดสินใจนะคะ โดยข้อมูลที่ได้นั้นอาจเป็นไปได้ทั้งในเชิงคุณภาพหรือว่าเชิงปริมาณ แต่ต้องมีข้อมูลจริง ผู้ตัดสินใจเชื่อมั่นมีความชัดเจนเพียงพอต่อการตัดสินใจ ลักษณะของข้อมูลในแต่ละด้านนั้นก็จะประกอบไปด้วย คือ 1 ข้อมูลด้านตนเองได้แก่ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวบุคคล ซึ่งจะเป็นผู้ตัดสินใจ เป็นข้อมูลทั้งทางกายภาพทั้งทางอารมณ์ และจิตใจ เช่น พื้นฐานของชีวิตครอบครัว ญาติ พี่น้อง การศึกษา อาชีพ และความเป็นอยู่ด้านสุขภาพ พฤติกรรมการปฏิบัติตน ศักยภาพความสามารถเฉพาะตัว ความเชื่อ ทัศนคติ นิสัยใจคอ เป็นต้นค่ะ ในการคิดการตัดสินใจใดๆ จะไม่กระทบกระเทือนวิถีชุมชน หรือให้มีการกระทบกระเทือนน้อยที่สุดค่ะ 2. ข้อมูลทางสังคมสิ่งแวดล้อม ที่ควรจะนำมาพิจารณาประกอบการคิดการตัดสินใจนั้น ได้แก่ ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวนั่นก็คือ พื้นฐานเศรษฐกิจและการเมืองการปกครองเป็นต้นค่ะ 3. ข้อมูลด้านวิชาการค่ะ ข้อมูลทางวิชาการคือข้อมูลที่เป็นความจริง ที่มีการพิสูจน์แล้ว หรือค้นพบจากการทดลองแล้วเก็บ หรือบันทึกไว้ในรูปแบบต่างๆ ที่เป็นทฤษฎี หรือหลักวิชาแล้วนำมาใช้แก้ปัญหาใช้อ้างอิงให้เหมาะกับเหตุการณ์ และความจำเป็นของสถานการณ์นะคะ ข้อมูลทางวิชาการมี 2 ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือข้อมูลปฐมภูมิ และข้อมูลทุติยภูมิค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้อมูลปฐมภูมินั้น เป็นข้อมูลที่ผู้ใช้เป็นผู้คิดค้น เก็บรวบรวมเองเช่น ข้อมูลจากการทดลอง หรือจากการศึกษาค้นคว้ามาเป็นระยะเวลายาวนานของภูมิปัญญาต่างๆ นั่นเองค่ะ และข้อมูลทุติยภูมิ นั่นก็คือข้อมูลที่ผู้ใช้นำมาจากผู้คนหรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่ทำการศึกษาหรือรวบรวมบันทึกไว้ในอดีต เช่นข้อมูลที่รวบรวมมาจากเอกสารรายงานการวิจัยนั่นเองค่ะ ถ้านักศึกษาที่ฟังยังไม่เข้าใจ ให้นักศึกษากลับไปศึกษาแบบเรียนวิชาทักษะ การเรียนรู้ระดับม.ต้นได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ